สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ สวนเพาะพันธุ์รักนะครับ แต่นี่เป็นต้นไม้ของนะครับทีมงานในสายงานนะครับผม ก็ ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูแลนะครับ แต่ว่าใครสนใจก็มีแบ่งปันนะฮะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มาดูกันได้เลยครับผมแหมมีบอนกระดาษมีบอน หูช้าง มีบอนนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะฮะ แอดมินบาง ชื่อก็ยังไม่ได้รู้จักเยอะนะครับผม เพราะแอดมินเล่นไม้มงคลอย่างเดียว นะครับ แต่ไม้ตามกระแสก็เล่นด้วยนะฮะ ก็ชมกันเลยครับ ใครรู้จักใครชอบต้นไหนนะฮะ ทักนะฮะ ทักมาได้นะครับผม โอ้โห มีความเป็นดงเป็นด่างนะฮะ ไหล นะฮะเฮินไหลมาเทมาด่างนะฮะ โอ้มีกล้วยนะครับ กล้วยด่างก็มีนะฮะ โอ้โห นะครับผม มีหลายสายพันธุ์นะครับ ต้นไม้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวนต้นไม้บ้านธนกฤตนะครับ ที่ให้เยี่ยมชม